สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่องจ่าพัน Channel นะครับก็สำหรับคลิปนี้มีวิธีการนะครับที่หลายท่านหลายคนอาจเจอปัญหาเวลาที่เราจุดไฟแช็กนะครับแล้วเรากดปล่อยไฟแช็กไว้นานๆทำให้ไฟลุกเนี่ยทำให้บริเวณตรงเนี้ย มันเป็นพลาสติกมันโดนความร้อนนะครับมันก็ทำให้สปริงที่ดันเจ้าตัวถ่านไฟแช็กเนี่ย เด้งหลุดออกมาอย่างเงี้ยครับสปริงอันเล็กๆเนี่ย เวลาเราจะใส่นะครับมันก็อาจจะยุ่งยากพอสมควรนะครับก็มีวิธีการเทคนิคที่จะใส่ง่ายๆไม่ถึง1นาทีนะครับสำหรับคนที่เล็บสั้นที่ จะ กดลงไปมันก็ยากนะครับมีเทคนิควิธีการให้ท่านผู้ชมได้ลองชมเผื่อนำไปใช้งานนะครับง่ายๆเลยไม่ถึง1นาทีเนี่ยฮะเวลาจะใส่นะครับเราก็ตรงนี้ เพื่อที่จะให้ เจ้าตัวนี้ใส่ง่ายนะครับ เสร็จแล้ว เนี่ยครับนำสปริง ใส่รูลงไปก่อนเลยนะฮะ ใส่สปริงไปอย่างนี้แล้ว นะครับ เอา เนี่ยครับเจ้าตัวนี้นะครับ นำเศษข้าวเนี่ยนะครับ เศษข้าวเนี่ย แปะเลยครับ แปะไปตรง นี้นะฮะ เศษข้าวเหนียวข้าวเจ้าก็ได้ครับที่มันเละๆอย่างเงี้ยแล้วนำ ถ่านสปาร์คไฟ เอามาใส่บริเวณตรงนี้นะฮะ เนี่ยให้มันเป็นอย่างนี้ กดลงไป บริเวณสปริงอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยครับท่านผู้ชม ก็ใส่ลงไปแล้วนะฮะเนี่ยฮะ มันก็จะมีเศษข้าวติดตรงนี้นิดนึงนะครับ ก็ เอา ไม้จิ้มฟันก็ได้ครับ มาเขี่ยออก นะครับเศษข้าว เนี่ย ก็ใส่ได้แล้วครับ ก็เราก็นำเศษ ข้าวออกหมดแล้วนะฮะเราก็ลองสตาร์ทดูฮะเนี่ยฮะ ถ้าใช้งานได้เหมือนเดิมนะฮะเนี่ยใส่ง่ายเลยก็ ท่านผู้ชมนะครับที่ สปริงนะครับหลุดเวลาใช้งานหรือว่า เจ้าตัวสตาร์ทเนี่ยมันหลุดก็ใช้วิธีนี้นะฮะใช้ข้าวเหนียวเนี่ยไป แปะแล้วก็ใส่เข้าไปก็ใส่ง่ายครับแป๊บเดียวก็สามารถ ใส่ใช้งานได้ต่อเลยนะครับเนี่ย ก็อย่างนี้ฮะ ก็สำหรับนี้ก็เป็นวิธีดีๆนะครับที่เอามาฝากท่านผู้ชมนะครับถ้าท่านผู้ชมเกิดปัญหาแบบนี้ก็เอาวิธีแบบนี้ไปใช้ได้ก็สำหรับนี้คงมีรายละเอียดเพียงเท่านี้นะฮะก็ยังไงก็ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับให้ช่อง จ่าพัน Channel ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้สวัสดีมากๆครับ